สวัสดีค่ะ พวกเรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง Camping นะคะ วันนี้พวกเราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนลุงวอนนะคะ อยู่ที่อำเภอสุขสำราญนะคะ ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าของสวนลุงวอนแล้วนะคะ
ทำไรอะ
ถ่ายรูป สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่สวนลุงวอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกก็ยังตกอยู่ น้ำเต็มมาก แล้วก็น้ำสีสวยมาก อันนี้จะเป็นลานการกางเต็นท์ริมน้ำ ส่วนฝั่งด้านนู้นจะเป็นลานกางเต็นท์ แบบรถ รถเต็นท์อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบครอบครัว เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำของที่นี่กันนะคะ นี่ห้องน้ำค่ะ ที่นี่เขาจะแบ่งแยกโซนห้องน้ำแล้วก็จุดล้างจาน นี่เป็นจุดล้างจาน นี่นะคะคือจุดล้างจานของที่นี่ มีห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ไฟเปิดตรงไหนบ้างอะนี่ มีไฟ มีปลั๊กให้ชาร์จแบตขนาดอาบน้ำด้วยนะคะ ถือว่าครบเครื่อง อ้าว <laughs> ก็ถ่ายรูป พี่จือพี่จือ
นี่ซื้อมาเท่าไหร่อะ
อืม
กินเปล่ากินไหมกินก็นั่ง นั่งก่อน นั่ง